สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาฝึกคำหรือกลุ่มคำง่ายๆสั้นๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยโดยไม่ต้องคำนึงถึงหลักไวยากรณ์นะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกนะคะ Hej สวัสดี Vem ใคร Vems ของใคร ความแตกต่างก็คือ s นะคะ Vem เฉยๆ ไม่มี s Vem ใคร Vems มี s อยู่ข้างหลังนะคะ ของใคร ถ้าเราต้องการถามว่าของใคร อย่าลืม s นะคะ เป็นเสียงกระซิบออกมานะคะ Vems Med vem กับใคร Från vem จากใคร Till vem ถึงใคร Vad อะไร Va อะไรนะ Var ที่ไหน What ที่ไหน เหมือนกันนะคะ ความหมาย Var what แปลว่าที่ไหน Hur อย่างไร หรือยังไง När เมื่อไหร่ Vilken คนไหน อันไหน หรือสิ่งไหน Vilket เหมือนกันนะคะ คนไหน อันไหน หรือสิ่งไหน เพียงแต่ว่า vilket ใช้กับนาม ett vilken ใช้กับนาม en ถ้าเป็นพหูพจน์ vilka Vilken tid เวลาไหน Vilket datum วันที่เท่าไหร่ Vilka tider เวลาไหน Från var จากไหน Till var ถึงไหน Varför ทำไม Varför inte ทำไมถึงไม่ล่ะ ทำไมถึงไม่ Ett ögonblick แป๊บหนึ่ง Vänta lite รอแป๊บหนึ่ง En gång till อีกครั้ง อีกทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง Lite นิดหน่อย Inga problem ไม่มีปัญหา Varsågod เชิญค่ะ เชิญ Tack ขอบคุณ Tusen tack ขอบคุณพันครั้ง Tusen พัน ก็คือขอบคุณมากๆ นั่นเองนะคะ Det var så lite så. Det var så lite så. เรื่องเล็กน้อย Det är okej. ไม่เป็นไร Kanon เยี่ยม หรือสุดยอด Toppen ความหมายเดียวกันนะคะ เยี่ยมหรือสุดยอด Snälla ได้โปรดเถอะ ขอร้องละ Hjälp ช่วยด้วย Ta det lugnt ใจเย็นๆ Förlåt ขอโทษ Vems tur ตาใคร Din tur ตาเธอ Min tur ตาฉัน Vänta รอด้วย รอก่อน Tack för titten ขอบคุณที่แวะมา Tack för idag ขอบคุณสำหรับวันนี้ Ha det bra ขอให้มีความสุข Hej då ลาก่อน และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ คำหรือกลุ่มคำสั้นๆง่ายๆ ที่มักจะใช้ในชีวิตประจำวัน ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ